ขี้ก้างกัน มาเล่นกันเลย เกมนี้เกมดี ปิดเสียงเกม กูชอบเกมนี้ กูรักเกมนี้ เออ เฮ้ย โอ้ยสัตว์กูชนะเสย โอ้โห มา มาได้ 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 นักเลงเหรอ นักเลงกันเหรอ เอาชนะละ โคตรงงเลย โอเค เอาสีฟ้าก่อน เอาอีก มาดิ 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 เอากูตาย เออ กูตาย สัตว์ อันเหลืองเอาเลย มึงลุมกูใช่ไหม เออ ปัญญาสู้เองเหรอ พี่มวย เราเฮียเกือบตาย ควายตายโง่ มาต่อกัน มาดิ เอาสีฟ้าก่อน สีเหลืองอะไรมา เอาดิ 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 นี่เป็นสกิล เป็นไง โคตรหล่อเท่ การเสยธรรมดานะครับทุกคน เราต้องกระโดดสองครั้งแล้วกด โอ้ย โอเค กดสองครั้งแล้วก็ โอเค กดกระโดดสองครั้ง เอาอีก มึงจะหมดเวลาไปไหนวะ กดกระโดดสองครั้งแล้วกดโจมตีอะ ต่อยพื้น อ้าว เฮีย เปิดมันต่อหน้ากูเลย มาบอกสีม่วง เอาสีม่วง เอาสีม่วงเปล่า เฮ้ย แย่งปืนกูเหรอ มาต่อ ต่อ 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 เอาสีม่วงอะไรใกล้ดิ โอ้ย คิดถึงมาเตะคอกูเลย ไอ้เหี้ย ปืน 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 ของกู ของกู อุ้ย เรียบร้อย ตายคนแรก ทำไมเวลาหมดไวจังวะ น่ะ ขี้หมดโคตรไว เอาแล้วเหลือสองตัว เหลืองชนะ เฮ้ย เสียงกูแปลกๆป่ะวะ ไอ้เหี้ย ถุงกันทำนอก ขี้เกียจดูโฆษณา เปิดแม่งเลย เปิดแม่งเลย นักเลง โอ๊ย อย่าล้มดิ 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 มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายไปสักทีนะมึงอะ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย เกือบแพ้ สัตว์โฆษณา โอเคเดี๋ยวตะกี้เกมหลุดเกมหลุดไอ้สัตว์ มาเริ่มใหม่กัน มาแล้วจ้าเฮ้ย เฮ้ยรังแกกันเอ้ยอย่าหาเรื่องกูดิวะ เอาวะเอากูปะ สัตว์ กูตายอีกอะ กูปิดเน็ตก่อน โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่อยู่เฉยไม่ชอบ มาตายแล้วมึง อยู่เฉยไม่ชอบกันใช่ชอบมันยิงกู หล่นไปไหม หมัดเดียวรู้เรื่อง300 วิ300 วิเออ โอ้โหไอ้เหี้ยเอากูให้ตายแล้ว เอาไอ้เหี้ยตายแล้วมันจะตายแล้ว กูชนะ แล้วกูมาอยู่อะไรในน้ำเนี่ย โอ้ยสัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ฟ้าไง ขออภัยในคำหยาบ เพราะว่ามันสุดจะทนแล้ว นี่มัด ไม่ควายตายงง สุ่มก็ไม่ได้ยังให้กู กี่ทีวะ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค คือแบบกดค้างคือ skill ในการเตะ อย่างเงี้ย ให้ผมหัวอะไรแบบนี้ โอ้ยซาดได้ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยกูตายเลย ตายไปตอนมันจบเลย มาละ มึงโดนไปดิมึงโดนไปดิ ตายยังตายไหม เอ้า เกลียดเกมนี้ วิ่งจังหวะเนี้ย เฮ้ย อันนั้นมันหายไปไหนวะ นวม เฮ้ย นวมหาย เฮ้ย นวมของกู โอเค สดใช้ skill อันนี้สองครั้ง อันนี้หนึ่งครั้ง นี่อย่างนี้ จัด กูยังไม่ได้ใช้ skill ให้มึงดู เอาดิ อ่ะ โอ้ย ไอ้สัตว์ มึงให้กูมาทำอะไรเนี่ย โอ้ย แย่ตังค์เขาจน โอ้ย ให้ศึกมาลงในตัวทีมครับ เอ้า โอ้ย โอ้ย หมัดเดียวรู้เรื่อง อันนี้จะพนม มานี่สิ มานี่ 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 มึงจะกวนตีนกู กูเล่นไอ้สีฟ้าคนแรกอะ คอยดู ไอ้สีฟ้าต้องตายก่อน เหี้ย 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 เนี่ย กูชนะไอ้ควาย กี่ทีวะ ไปเลย combo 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 แล้วก็ combo โอ้ย กูจะเอาดาบ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้